จ้าทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เนาะ เฮาจะมาขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาไว้ใช้กับต้นกล้าพริกเฮาเนาะ หรือว่าพืชอื่นก็สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเนาะจ้ะ สำหรับเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเล่าเรื่องเชื้อราไตรโคเดอร์มาคือหยังเนาะจ้ะ สำหรับเชื้อราไตรโคเดอร์มาก็คือเชื้อราชนิดหนึ่งที่ดำรงชีวิตอยู่ในดินเนาะ อาศัยเศษซากอินทรีย์วัตถุเป็นอาหาร โดยบ่เป็นอันตรายกับพืช สัตว์ คน และก็พวกแมลง มีคุณสมบัติในการควบคุมและก็ทำลายเชื้อราสาเหตุโรคพืชทางดิน จึงเฮ็ดให้ระบบรากพืชสมบูรณ์แข็งแรง หาอาหารได้ดี และก็ต้นพืชจั่งสมบูรณ์เนาะ และก็ให้ผลผลิตสูง มีคุณภาพดีเนาะ สำหรับเชื้อราไตรโคเดอร์มานำมาใช้ในการป้องกันในการเกิดโรคจะดีกว่าในการรักษาเนาะจ้ะ สำหรับการเข้าทำลายของโรคพืช ของเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะ มันจะเข้าไปทำลายไอ้เส้นใยที่มันเป็นเชื้อราที่บ่ดีเนาะ คือว่าง่ายๆ คือเชื้อราที่ดีไปกินเชื้อราที่ไม่ดีเนาะ ประมาณนั้นเนาะจ้ะ
สำหรับเชื้อราไตรโคเดอร์มาใช้ได้กับพืชทุกชนิดเนาะ บ่ว่าจะเป็นทุเรียนกับพวกโรครากเน่าโคนเน่าก็ใช้ได้เนาะ แล้วก็พวกโรคเน่าคอดินพืชพันธุ์ต่างๆ เนาะ โรคใบติดของทุเรียน แล้วก็โรคกาบใบแห้งของข้าวเนาะจ้ะ เฉพาะพริกเฮาก็คือพวกโรครากเน่าโคนเน่า โรคไอ้ ถ้ามันเป็นหน่วยแล้วก็คือหน่วยมันเน่าเนาะ ไอ้นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งของโรครา ก็ตัวนี้ก็ซอยได้ที่มันบ่แม่นแมงวันทองเนาะจ้ะ โรคไอ้เน่าก่อนสุกเนาะ สำหรับไอ้พริกเฮาเนาะ พวกโรคเหี่ยวเขียวก็เป็นการป้องกันได้คือกันเนาะจ้ะ
มื้อนี้เฮาจะมาเฮ็ดวิธีขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาไว้ใช้เองเนาะ เพื่อจะประหยัดต้นทุนเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเนาะจ้ะ นี่เฮาจะมาขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะ อันนี้เฮาซื้อมาไว้ 6 เดือนแล้วเนาะ กิโลหนึ่ง 300 บาทเนาะจ้ะ รวมค่าส่ง ค่าส่งเพิ่น 60 บาทเนาะ นี่อันนี้คือเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะ เป็นผงแบบนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะมาขยายเนาะ ก็คือหัว อันนี้คือเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะ อาหารของมันก็คือนี่เนาะ กากน้ำตาลเนาะจ้ะ นี่กากน้ำตาลเฮาซื้อมากระปุกนี้ 10 ลิตรเนาะ 10 ลิตร กากน้ำตาลนี่เนาะ 10 ลิตรก็คือ 180 บาทเนาะ อยู่บ้านเฮาขายอยู่ 180 10 ลิตรเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาขยายใส่ถังนี้เนาะ บ่รู้ว่าถังนี้มันสิได้จักลิตรเนาะ เฮาจะเอาน้ำใส่เนาะ อันนี้น้ำอยู่นี่ โอ้ นี่เกินเนาะ ใส่ 10 ลิตร 10 ลิตรก็สิอยู่ประมาณเขตนี้ แต่อันนี้มันล้นเนาะ เทออกจักหน่อยเนาะ เทออกเนาะ อยู่เขตนี้ประมาณ 10 ลิตร นี่เนาะ จะมาเทใส่ถังนี้ว่ามันจะได้จักลิตร อันนี้ถังบ่มีน้ำเนาะ อันนี้ถังที่ 1 เนาะจ้ะ ถังที่ 1 เฮาจะได้ฮู้จักว่า ถังหนึ่งก็คือ 10 ลิตร 10 ลิตรใส่เชื้อราไตรโคเดอร์มาอยู่ 20 กรัมเนาะ นี่ได้ไปแล้วหนึ่ง อันที่ 2 บาดนี้ อันที่ 2 น้ำเปล่าเนาะ น้ำเปล่า น้ำบาดาล โอ้ 20 ลิตร นี่อีกถังหนึ่ง 20 30 นี่ 30 เนาะ ยัง 30 40 นี่เนาะ 40 40 50 เนาะ แต่ว่า 50 ก็ยังบ่ได้อันนั้น เฮาจะใส่ไว้แค่ เฮาจะเฮ็ดไว้แค่ 50 ลิตรเนาะ นี่ มีกระปุกเก็บไว้แค่ห้ากระปุก กะเฮ็ดไว้อยู่ 50 ลิตร 50 ลิตรกะกากน้ำตาล 5 กิโลเนาะ เดี๋ยวจะเทลง 5 กิโล อันนี้มันมีอยู่ 10 หนึ่งเนาะ 10 กิโล จะเอาอยู่ครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวเทแล้วค่อยไปชั่งที่เหลือเนาะ เพราะว่ามันมี 10 ถ้าเทออกห้า ถ้าเทออกห้ามันก็จะเหลืออยู่ห้าเนาะ อันนี้คือกะเอาก่อนเนาะ นี่ ลงประมาณครึ่งแล้ว โอ้ เดี๋ยวไปชั่งเบิ่งที่เหลือว่ามันได้ห้าบ่เนาะ เนาะ กระปุกกากน้ำตาล ชั่งออกว่ามันจะเหลือจักโลเนาะ ชึบ อู้ เหลืออยู่ 3 โลครึ่งเนาะ ครึ่งนี่กับกระปุกว่างั้นนะ มัน 10 เนาะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สรุปว่าเฮาเทไป 6 กิโลเนาะ เดี๋ยวไปเติมน้ำอีกถังหนึ่งเนาะ หลังจากกากน้ำตาลเฮาไปชั่งเบิ่งเนาะ เหลืออยู่ 3 โลครึ่งเนาะ ก็ถือว่าไปเป็น 6 กิโลเลยเนาะ ก็คือน้ำตาลลงไป 6 กิโล อยู่นี่เฮาใส่แค่ห้าถังเนาะ เฮาจะเติมลงไป 6 กิโล นี่ โอ้โห เกือบเต็มเลยเนาะ 6 กิโล แปลว่าอยู่นี่ 60 ลิตรเนาะ อู้ เกือบเต็ม นี่ เดี๋ยวจะละลายกากน้ำตาลแล้ว แล้วค่อยนั่นเนาะ เดี๋ยวเราจะละลายกากน้ำตาลก่อนเนาะ ได้แล้วเนาะ ไม้คนเนาะ เดี๋ยวจะคนกากน้ำตาลให้ละลายก่อนเนาะ นี่ คนให้กากน้ำตาลละลายก่อนเนาะ จะค่อยเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มาลง สรุปว่าอยู่นี่ได้น้ำอยู่ 60 ลิตรเนาะ กับกากน้ำตาล 6 กิโลนะจ๊ะ เกือบเต็มถังนี้เลยเนาะ นี่ เดี๋ยวจะกวนก่อนเนาะจ้ะนี่ เราต้องกวนกากน้ำตาลให้ละลายก่อนเนาะ ก็กวนใช้เวลาอีกสมควรเนาะ น่าจะละลายแล้ว อยู่นี่ 60 เนาะ 60 ก็ต้องใช้กากน้ำตาล 6 กิโล อันนี้ช้อนหนึ่งก็คือ 20 กรัมเนาะ กะเอาเนาะ มาตรฐาน ช้อนนี้ก็คือเชื้อรา อันนี้คือเชื้อราไตรโคเดอร์มา ที่เราซื้อมาเนาะ เฮ็ดเป็นหัวเชื้อเนาะ เราก็จะเอามาขยาย นับไปนำกันเนาะ ย้านหลงเนาะ คือ 6 ช้อนเนาะ น้ำตาล กากน้ำตาลคือ 6 กิโล อันนี้ก็ 6 ช้อนคือกันเนาะ 60 ก็คือ 20 กรัมเนาะ อันนี้คือ 20 กรัมไปแล้ว 1 ช้อน 20 กรัม 2 ช้อนเนาะ ก็คือ 40 เนาะจ้ะ 40 3 ก็ 60 เนาะ 3 ก็ 60 กรัม 4 80 กรัมเนาะจ้ะ 4 80 กรัม 4 80 กรัม ค่อนข้างจะช้าเนาะ เพราะว่าขะล่น ขะล่น ย่านมันบ่เนาะ 4 80 เนาะ 5 100 เนาะ 6 ก็คือ 120 เนาะ ก็คือ 120 กรัม นี่ 120 กรัม ต่อน้ำ 60 ลิตรเนาะ แล้วก็กากน้ำตาล 6 กิโล คนให้เข้ากันเนาะจ้ะ บาดนี้ นี่ กะคนกากน้ำตาลกับเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้เข้ากันเนาะจ้ะ นี่จะคนไปเรื่อยๆ สักพักเนาะ เดี๋ยวอันเฮาคนกะปิดฝาไว้เนาะ แต่บ่ต้องแน่น เอาฝานี่แหละ เอาฝาไอ้ถังตัวนี้เนาะ เอาคนให้มันเข้ากันแล้วก็ปิดฝาไว้ 48 ชั่วโมงเนาะจ้ะ เดี๋ยว 48 ชั่วโมงมาเบิ่งเนาะ ว่ามันจะมีเชื้อราคราบขาวๆ หรือว่าขี้ของเชื้อราไตรโคเดอร์มาลอยขึ้นมาบ่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาฝาปิดไว้ก่อนเนาะ นี่เนาะ กวนแล้วก็สิประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวถ้ามันมีคราบขึ้นมาเนาะ อีก 48 ชั่วโมงมาเบิ่ง ถ้ามันมีคราบขึ้นมาแปลว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาเฮาขยายได้ดีก็แข็งแรงเนาะ ปิดไว้เฉยๆ เนาะจ้ะ นี่ 48 ชั่วโมงแล้วมาเบิ่งเนาะว่าไอ้เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เฮาขยายไว้ มันจะมีลักษณะแบบใดเนาะ ปิดไว้เฉยๆ บ่ต้องขะล่นอีกเนาะ แต่ว่าบ่ต้องปิดสนิทเนาะจ้ะ 48 ชั่วโมงแรกเนาะ นี่เฮาก็จะแง้มๆ ไว้นิดนึงเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่า 48 ชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไงเนาะ นี่ โอเค ก็ถือว่ามีปฏิกิริยาอยู่เนาะจ้ะ ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ แต่กะ คราบขาวๆ ยังบ่ทันได้หลายปานใดเนาะจ้ะนี่ เดี๋ยวเราจะหากระปุกมากรอกไว้เนาะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมากรอกเชื้อราไตรโคเดอร์มาใส่กระปุกไว้เนาะจ้ะ นี่เนาะ ก็ถือว่าเชื้อเจริญเติบโตอยู่เนาะจ้ะ แต่ก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดเนาะ เพราะว่ามันขี้บ่ค่อยหลายเนาะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าเชื้อราที่เราเอามาเฮ็ดมันก็ 6 เดือนไปแล้วเนาะ แต่ว่าไอ้ตัวที่เราขยายแล้วเอาไปใช้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่ถ้าจะอันตัวที่เราขยายแล้วนี่เนาะ ถ้าจะเอาไปขยายต่อบ่แนะนำเนาะจ้ะ เพราะว่ามันบ่แข็งแรงเนาะจ้ะ อาจจะใช้ได้อยู่แต่ไม่แข็งแรงเนาะ ขยายครั้งเดียวจากนั้นก็พอเนาะ มื้อนี้เยือกจักไปไส เลยได้แค่จอก กรอกเทื่อละน้อยละน้อยเนาะ ถือว่ากรอกช้าเนาะ อยู่นี่เท่าไหร่ 60 ลิตรเนาะจ้ะนี่ 60 ลิตร เฮาก็เตรียมกระปุกมา หกกระปุกเนาะ กระปุกละ 10 เนาะ เทใส่กระปุกจนเต็มแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเนาะจ้ะ เก็บได้เป็นปีเนาะ เก็บได้มันแต่บ่ฮอดปีดอก 6 เดือนก็ใช้หมดแล้วเนาะ 60 ลิตรนี่ก็น่าจะได้ขยาย น่าจะพออยู่เนาะจ้ะ สำหรับสวนเฮาปลูกอยู่ 3-4 ไร่ กะว่าถ้าเฮาใช้ลงทางสายน้ำหยดก็จะเปลืองแน่เนาะ แต่ถ้าเฮาเอาไปหดใส่ หดเทื่อละ 50 ซีซี หรือว่า 100 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตรเนาะ วิธีใช้ของเพิ่นก็คือ 100 ซีซี ต่อน้ำ 20 ลิตร อันนี้ก็จะประหยัดกว่ากันเนาะ นี่อันเฮาซื้อมา 300 ขยายได้เป็นจักเท่าเนี่ย หลายเท่าอยู่เนาะ คือว่าง่ายๆ คือเฮาซื้อมาแค่ 300 บาท ก็คือใช้ได้เป็นปีเนาะ เฮาจะมาขยายวิธีนี้ไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ เรียบร้อยเนาะจ้ะ สำหรับเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่เฮาขยายเนาะ ใส่แกลลอน ปิดฝาให้สนิทเนาะ ใช้ได้เป็น 5-6 เดือนเนาะจ้ะ นี่ แต่ว่าอันที่หกเฮาจะใช้เลยเนาะจ้ะ จะบ่กรอกใส่กระปุก เพราะว่าอยู่นี่มันมี 60 ลิตรเนาะ เดี๋ยวจะเอาไปหดเบี้ยไอ้นี่เนาะ เบี้ยไอ้พริกนี่เนาะ พริกที่เฮาถอนออกจากอันนี้เนาะ พริกฮอตลูกผสม ได้ 10 มื้อแล้ว ยังบ่ได้หดน้ำจักเทื่อเนาะ อยู่นี่ก็ประมาณ 200 เนาะ เพราะว่าเต็มแก้วนี่มันก็ 300 เอาครึ่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะไปรดไอ้เบี้ยพริกเนาะจ้ะ อันนี้ปิดไว้ก่อนเนาะ อันนี้เราจะใส่เลยเนาะ แล้วเราจะไปฉีดพ่นพริกที่เราปลูกอยู่เนาะ นี่ เอาน้ำใส่ แล้วค่อยไปหดเบี้ยเนาะ นี่เนาะจ้ะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ขยาย ครบ 48 ชั่วโมงแล้ว เฮาก็จะมารดน้ำ แล้วมารดไอ้เบี้ยพริกเนาะ พริกอาทิตย์หนึ่งหลังจากไอ้เฮาถอด เฮาค่อยมาให้น้ำมันเนาะ บางคนก็ถามว่าให้น้ำพริกยังไง ก็คือหลังจากเฮาหยอดมาสำหรับของเฮาเนาะ อาทิตย์หนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้อากาศชื้นเนาะจ้ะ คืออาทิตย์หนึ่งค่อยมาหดเนาะ พริกก็ยังบ่ได้เป็นหยังเลย เดี๋ยวเฮาไปผสมน้ำมาหดอีกเนาะ หมดแล้วเนาะ บัวหนึ่งเนาะ